สวัสดีครับวันนี้วันที่สามนะครับพฤษภาคมมิถุนายนสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ลูกค้ามาซื้อกันขโมยรถ CBR สองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ ล็อกดิสนะครับ ล็อกดิสวิธีใช้นะครับ อันนี้ออก ออกปุ๊บ ออกมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกได้ แล้วเราก็กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เอากดเข้าไปนะครับเนี่ยครับจะเป็นรูก็กด โจรก็จุงไปไม่ได้ละอ่าแล้วมันอันเล็กเนาะสามารถไว้ใต้เบาะได้ วันนี้มาติดกันขโมยอีกคันนะครับ รถใหม่นะครับ ไมล์รถอยู่ที่ แปดร้อยกิโลนะครับเพิ่งออกเลย CBR สองร้อยสิบคันแสนกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวเราจะมากดล็อกให้ดูหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ากดล็อกหนึ่งครั้งปิดเสียง เปิดเสียงกดล็อกหนึ่งครั้ง มีไฟเลี้ยวออกนะครับ ใครโดนรถเรานะครับ จะมีไฟเลี้ยวกระพริบอ่า ถ้าโดนอีกทีจะร้องยาวนะครับดูนะครับ เห็นไหมร้องยาวเลย ร้องยาวไปแล้วก็หยุดนะครับ แต่ถ้ามีคนมาแทงก็จะร้องไม่หยุดเนาะ แล้วผมจะกดล็อก อันนี้เขาจะรำคาญกันนะ ให้กดล็อกสองครั้ง ใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้อง แต่ไฟเลี้ยวจะออกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะรถจะไม่ร้องแต่ไฟเลี้ยวจะออก รถจะร้องต่อเมื่อมีคนมาแทงอยู่ๆ สมมุตินี่กุญแจเราจะผีตามที่โจรขโมยกันใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไปนะครับ แทงปุ๊บบิด ไฟมันจะร้องนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ร้อง ร้องไม่หยุดนะครับ เอากุญแจออกก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก อ่า สมมุติเราขับรถไปนะครับ ขับรถไปดีแล้ว เราโดนไล่ตีเนาะประมาณว่าเฮ้ยจะมีคนมาปล้นเนาะให้กดปุ่มระฆังนะครับ จะหมุนหวอไซเรนตำรวจเนาะหรือว่าใครอยากแหกไฟแดงเงี้ยก็กด ลองนะครับ รถไม่ดับนะครับ กดอีกทีรถจะดับ แต่ถ้าสมมุติมีคนขโมยรถเราไปเราเห็นพอดีเราเราลืมล็อกรถ กดปลดล็อกนะครับรถดับเลย การขโมย CBR สองร้อยห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รับประกันให้หนึ่งปี รีโมทสองตัวกันน้ำเนาะ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถครับ รถใหม่นะครับ